อาทิตย์ยังเปิดอาทิตย์ยัง
มาพี่ อ่ะละอ่ะละ
เสียงเสียง สามสองหนึ่ง
<laughs>
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมพบบริการ ชลฟเจ้าผมและทุกคนนะ เออ วันนี้เนี่ยนะทุกคนเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอะไรเฟิร์นน้องรัก
Lunch Lady เหมือนเดิมตามเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลง
โอ้โหพี่อุตส่าห์บิวมาตั้งแต่ตอนแรกโอ้โหมึงมาตัดมูดกูเนี่ยโอ้
เออ <laughs> ใช่
ไปพร้อมแล้วก็ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะทุกคนเออไป
ไปกันเลย ไปกันเลยเออ
เอาแล้ว
เอาว่ะ ไรเพลงเพลง
มา
Lunch Lady ก็โอ้ไหมอะ
หาข้อสอบสิบแผ่นมาเฟิร์สอย่ากรีดนะเฟิร์สนะเฟิร์สอย่ากรีดนะเฟิร์สน้องรักวิด่าอะไรอ่ะ
เอ้ยหวัดดีนายนายเป็นใครอ่ะเฮ้ย
วิ ไม่รู้ไม่รู้
นายเป็นใครกันเนี่ย
จะเปิดไปในเกมทำไมเนาะไปเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
<laughs> บิวบิวบิว
เฟิร์ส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 เริ่มตรงนี้ก่อนเริ่มตรงนี้ก่อนเร็วๆ
ลบให้ พี่อยู่ไหนเอาเอาพี่หายอ่ะพี่หายอ๋อนี่
นี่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  ไปเริ่มหาตรงนี้ก่อนถ้ามาก็คือเราถือเราเรา เราทางตันเลยนะถ้ามันมา เย่แล้วเฟิร์ส
เฮ้ยโอ้โห
เสียงเท้าเฟิร์สเสียงเท้า
จริงเหรอ
เสียงเท้าเฟิร์สเสียงเท้า
แอบแอบแอบ วิชาการนักยอดตูด <laughs>
หัวเราะอะไร
ดูขอแอนตูด
เห็นเราะอะไร
<laughs> เป็นตูด
ใช่หรอพี่แอนตูนงั้นเหรอ เรามาหาชั้นหนึ่งก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปชั้นสอง หาที่ห้องไปไปไปเร็วๆมาแยกกันหาก่อนไหมหรือว่าไงเราไปด้วยกัน
เออแยกกันหาก็ได้
โอเคโอเคโอเคเจอหนึ่งแผ่นเจอหนึ่งแผ่น
สวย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 
<coughs> เราจะใช้หลักการเดิมก็คือห้องไหนเราค้นแล้วเราจะเปิดประตูทิ้งไว้
ใช่เพราะเราเก่งเกิน <laughs> เปลี่ยนเลยพี่พี่ ใช่ใช่
โอเคโอเคมาหาทางนี้ก่อน
โอ้มันใช้คีย์หมดเลยนี่
ตอนนี้ต้องใช้ key nurse room
หว่า เอ้าห้องนี้ใช้คีย์แล้ว
ไปเฟิร์สได้เวลาขึ้นชั้นสองแล้วสิเฟิร์สแล้วมันอยู่ไหนก่อนอันดับแรก
ไอ้พี่ มันอาจจะอยู่บนหัวเราก็ได้นะอาจจะเป็นไปได้
เออเฟิร์สเฟิร์สจำได้ไหมห้องน้ำตรงนั้นอะ ตรงฝั่งนู้นอะจำได้ไหม
จำได้จำได้
ที่มันโผล่แล้วที่มันที่ที่อุ้ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไมเราไม่เห็นวะ
เอ้า เอ้า ทำไมเราไม่เห็นอะ
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
ค่อยๆไปเฟิร์สค่อยๆไปเฟิร์สค่อยๆไป
เราไม่เห็น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันมาเดี๋ยวจะได้วิ่งหนีทัน นี่พี่เกลียดไฟกระพริบมึงงี้มากเลยมาหาห้องนี้ก่อน
เกลือ
หาไปเฟิร์สเฟิร์ส
เฮ้ยเจอแล้วเจอกุญแจด้วย
สวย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 ดูกุญแจเลย
อะไรอ่ะ ในรูปเลยอ่ะ
กุญแจอะไรวะโอเค nurse room ที่มันล็อกข้างล่างเมื่อกี้ แล้วไปเปิดชั้นหนึ่งให้หมดหมดกันไหมเฟิร์ส
ชิบหายพี่มันมาเหรอ
เฟิร์สมันเข้าห้องนี้ไปเฟิร์ส เฟิร์สมันอยู่ในห้องนี้เฟิร์ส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 
พี่ วิ่งวิ่งวิ่ง
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเปิดมาแล้วเฟิร์สเฟิร์สมาแล้วเฟิร์สเฟิร์สรักเฟิร์สรักเฟิร์สมาแล้วเฟิร์ส
วิ่งพี่ พี่วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวพี่ไปเปิดเนื้อทีให้เฟิร์สมันตามพี่เฟิร์ส
เฮ้ยมันเห็นผมได้ไงวะเฮ้ย
เอ้าเอ้า เดี๋ยวพี่แอบก่อน
เฮ้ยมันเห็นผม
พี่แอบก่อนพี่แอบก่อนพี่แอบก่อน
เฮ้ยมันไปทางพี่มันไปทางพี่
ใช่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 พี่เห็นเลยพี่
ลองนะพี่
ตอนนี้พี่พี่อยู่นาที อุ้ยใครเปิดประตูแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ใช่ผม
อ๋อไอ้เฟิร์สนี่หว่า
ผมเพิ่งเข้ามาพี่ใจเย็น
เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนต่อ ตัวนี้สำรวจไปแล้วมีมีมีกุญแจไหมว้าย เฟิร์สเฟิร์ส
โดนแล้วพี่กูโดนแล้ว
เฟิร์ส บักเฟิร์ส
อย่ามาอย่ามาแถวนี้อย่ามาแถวนี้พี่
บักเฟิร์ส เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองก่อน เฟิร์สมันไล่พี่เฟิร์ส เฟิร์สแย่แล้วเฟิร์สทางตันนะเฟิร์ส
อยู่ไหนอะ อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ผีมันอยู่ไหนไม่รู้อะเฟิร์สลองหาดูแล้วกัน
มันน่าจะอยู่ชั้นหนึ่งโอ้ยมันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นหนึ่ง
โอเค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  เดี๋ยวพี่จะได้หาของชั้นสองต่อ งั้นแสดงว่าชั้นหนึ่งเว้ยมันต้องมีกุญแจอีกว่ะ
ใช
ว่าตอนนี้แบบ
่
คือตอนนี้กุญแจชั้นสองแทบไม่มีสักห้องเลยอะหรือพี่ไม่เห็นวะ ไม่มีเลย
เห็น
แล้วเฟิร์สอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ชั้นล่างเอ้ย เฮ้ยมันเปิดประตูไปห้องอันนี้แล้วสระน้ำ
กุญแจแถวนี้ไม่มีเลยเหรอวะ มีมีไมโครโฟนอยู่อันหนึ่งด้วยนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยมันวากเลยวะน่ะ มันเห็นใครมันเห็นเฟิร์สเหรอ
มันเห็นผมมันเห็นผมผมอยู่ชั้นบน
เอ้า เฟิร์สเอ็งล่อมาทำหอกเลยชั้นบน
แอบมันอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะเห็นผมไหม
เฟิร์สมันอยู่ตรงทางเดินเลยว่ะเฟิร์ส
จริง
เฟิร์สมันเห็นพี่เฟิร์สมันเห็นพี่เฟิร์สเฟิร์ส
พี่อย่ามาโชคดีพี่พี่อย่ามาแถวผมพี่พี่ใจเย็นโอ้โห
เฟิร์สเปลี่ยนพี่เฟิร์ส
ไอ้รอบมาแถวผมนะพี่นะ
เดี๋ยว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 พี่รอลงชั้นหนึ่งให้เฟิร์สน้องรัก ว่ากุญแจมันอ่ะ
มันอยู่ชั้นอะไรพี่มันอยู่ชั้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ะน่าอยู่ชั้นหนึ่งแหละเดี๋ยวพี่แอบในแถวนี้ก่อน มันไม่มีกุญแจเลยว่ะ
ชั้นสองไม่มีแล้วชั้นสองน่าจะไม่มีแล้วพี่
แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนวะชั้นหนึ่งก็ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่อยู่แถวๆจุดเกิดนี่ร้องเลยโอเคพี่ เฮ้ยพี่ <laughs> มันดีพี่
ใจเย็นก่อนเฟิร์สใจเย็นก่อน
ผมอยู่ข้างหลังพี่อะ
เออพยายามเฟิร์ส เฟิร์สใจเย็นนะ อุ้ยเหี้ยกูตกใจ เอา
ผมผมผม
เนี่ยมึงอยู่ชั้นสอง ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอวะ
ระวังนะพี่ระวังเดินไปเจอมันหน่าหวานแล้วกลัวแล้ว
มันว้ากอะมันว้ากตรงไหนวะ ฟัดน้องรัก
อ่าพี่พี่ขอโชคดีนะพี่ อ้า
เดี๋ยวพี่หาที่แอบก่อน มันหูดีด้วยนะได้ข่าว เฮ้ยเฟิร์สมันอยู่หน้าห้องพี่เลยเฟิร์ส เฟิร์สมันอยู่หน้าห้องพี่เลย
ขอให้โชคดีแล้วนะพี่นะ แอบมันก่อน
พี่หาชั้นหนึ่งทั่วแล้วมันไม่มี พี่ว่านะเดี๋ยวเราต้องไปหาที่จุดเกิดแล้วว่ะ
เอ้ยมันกดกระโดดได้นี่หว่า
ใช่เอาเพิ่งรู้เหรอ
เออเพิ่งรู้
จบแล้วจบแล้ว ที่มันจะไม่มีจริงๆหรอ
เฮ้ย
กุญแจอยู่ไหนหมดวะ
ผมผมมัน
นี่ไง
ทำไมพี่
จุดเกิดไอ้สัตว์
หรอ
เออ cafeteria key ก็ตรง
ตรงไหน อยู่แถวๆตรงไหน
ห้องที่เราหาห้องแรกเลยเฟิร์สน้องรักเฟิร์ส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 เริ่มตรงนี้ก่อนเริ่มตรงนี้ก่อนเร็วๆ
ล็อกใคร
ตรงนี้
อยู่ไหนเอาเอาพี่หายอ่ะพี่หาย
นี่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  ไปเริ่มหาตรงนี้ก่อน
เอาจริงดิ
เออไม่เห็นใครวะเฟิร์สดูดิ
เหมือนพี่เลยแหละ
เดี๋ยวพี่ไปคาเฟ่กันเฟิร์สมันอยู่ไหนเฟิร์สตอนนี้
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย อุ้ยมันกำลังจะไปสระว่ายน้ำว่ะตอนนี้พี่อยู่ชั้นหนึ่งพี่อยู่ชั้นหนึ่งเองอะ บอกเดินตามหลังมันนะ
อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยแหละอยู่ข้างหลังมันเลย
โอเคโอเคพี่เห็นแล้ว
โอเคพี่มันไปสระว่ายน้ำแล้ว
ห้องนั่นแหละห้องนั่นแหละเฟิร์สเราไว้เราไว้
อ่าแยกย้าย
ไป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  เฟิร์สหาหาเร็วเร็วเร็วแยกกันหาก่อน
หาเลยพี่
อ้าว เล็งอ่ะอ๋อเองจะดูใช่ไหมอยู่อยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้ว
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อ๋ออยู่ข้างในนี่หวะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเดี๋ยวหา พยายามกดเดินไปนะเฟิร์ส
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
สวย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  อุ้ยพี่อุ้ยเจอกุญแจเป็นกุญแจสระว่ายน้ำโอเค
อ๋อ
เฟิร์สพี่เจอหลังป้าเหรอเฟิร์ส
เอาจริงดิพี่
เออ โอเคเจอหนึ่งอันเจอหนึ่งอันเฟิร์สเจอเจอหนึ่งอันเจอหนึ่งอัน
เดี๋ยวผมดูข้างนอกให้แล้วกัน
เออเฟิร์สจำไว้นะเฟิร์ส
โอเคโอเค
เมื่อไหร่ที่กระดาษใกล้จะครบเว้ยป้าแม่งจะโหดขึ้นเรื่อยๆเลยนะ พี่ว่านะที่เหลืออยู่อยู่ที่สระว่ายน้ำชัวร์อีกสามมันอะแต่ต้องหาก่อนตอนนี้มันกำลังไล่พี่อยู่เฟิร์สน้องรัก เฟิร์สเดี๋ยวพี่จุกให้เฟิร์สเองวิ่งตามไปเองเลยเฟิร์สเดี๋ยวพี่จุกให้มาพี่วิ่งได้ทั้งวันอะวันนี้
ไปมันเป็นมัน
อ่ะเฟิร์สหาไปเฟิร์ส โอเคไหมเองหาไปเดี๋ยวพี่จุกให้
เดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนฉี่
เฟิร์สเอ้ยน้องรักเฟิร์สน้องรักมันจะไล่ทันแล้วเฟิร์ส เฟิร์สรีบหาเฟิร์สเร็วๆเฟิร์ส มันยืนมองผมว่าทุกคนดูดูเฟิร์สดิ ทุกคนดูไอ้เฟิร์สมันยืนมองผมว่าทุกคน
ทำไงอ่ะพี่
ดูดิมันยืนมองผมว่าทุกคนดูดิทุกคนดูดิ
พี่พี่จะวิ่งไล่จับกันเหรอ
เร็วเฟิร์ส เฟิร์ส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 พี่มีกุญแจสระว่ายน้ำเฟิร์สเองต้องมาล่อแทนพี่ป่ะเฟิร์ส
อ๋อแล้วเราอ๋อไปพี่
โอเคไหม เฟิร์สโอเคมันเห็นกันละ
เฮ้ยมันมาทางผมแล้วแต่
เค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 
แต่กูไม่มีทางลงไอ้เหี้ย
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รีบไปเปิดสระว่ายน้ำก่อนโอเคไหม
เดี๋ยว
โอเคพี่เปิดสระว่ายน้ำเสร็จละ
เสียงแม่งโคตรเชี่ย
เออน่ากลัวจริง สักพักใกล้จบหลุดนี่ห่านะ
เชี่ยเลย
อืม
น่าจะไปทางนี้อ่ะ
อาเถนามาดิจุกได้สบายมาดิ
ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคเฟิร์ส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 พี่เจอแล้วเฟิร์สมัน
แล้ว
มันอยู่สระน้ำเฟิร์ส มันตาม
ไป
ตุสพี่เฟิร์สเองต้องมามาเฟิร์สเฟิร์สมาสระน้ำเฟิร์สมาสระน้ำเร็วๆมาจุกแทนพี่หน่อย
<laughs> มาแล้วเหรอ
อ่ะเฟิร์สอ่ะเดี๋ยวเองอ่ะเดี๋ยวเองเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเองเล่าไว้โอ
กระโดดสนามมา
โอเคไหมโอเคเจอกันเจอกัน
ผมล่อไว้ผมผมล่อไว้อ่า
อีกอันเดียวอยู่ไหนอะเดี๋ยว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 
นานนานนาน
เดี๋ยวพี่จะไปหาทีละห้องก่อนมาอันดับแรกมาพี่หาห้องครัวก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ โอ้ยปลากระทะโอ้
ลองเฟิร์สเฟิร์สระวังเฟิร์สระวังมันปากระทะได้เฟิร์สระวัง พยายามทิ้งห่างมันให้มากที่สุดอะพยายามอย่าหันหลังไปมองถ้าหันหลังไปมองก็เตรียม med kit ไว้ดีๆ
เอ้
ไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวพี่หาชั้นสองให้ทั่วก่อนแป๊บนึง
ย
เฮ้ยมึงจะไม่มีเลยเหรอวะ
ผมว่ามันอยู่สระน้ำนี่แหละพี่เชื่อผมดิ
ใช่ไหม
เออผมว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้วิ่งผ่านไหมสระน้ำอะตรงสระน้ำอะ
ใช่ใช่ใช่
เองแบบเองมีเหลือบเห็นเลยไหม
ว่ามันอยู่แถวๆนั้นแหละไม่เห็นเลยเลยผมวิ่งวนกับมันหลายรอบแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปหา ยื้อยื้อไว้ยื้อไว้ อย่าให้มันมาอย่าให้มันมา โอ้สัตว์
หัวหัว ปุ๊บปุ๊บอาชิบหายติดติด โอ้วิ่งโคตรไวเลยวิ่งโคตรไว
มาเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ไม่มาตามมาแล้วไม่ไม่
เฟิร์สใจเย็นเฟิร์สใจเย็น
ไอ้เจ็บปากกันอ้า
เฟิร์สใจเย็นเป็นไร
แม่งปากเท้าโดนด้วยอ่ะ
โดนแล้วเป็นไงตอนนี้ตายเย่แล้วเฟิร์สมันจะมาหาพี่ดิเฟิร์สไลน์ต่อไปอ่ะ
ไม่ พี่
เองชุบตัวเองสิเฟิร์สก็รอดเฟิร์สมันมาหาพี่แล้วเฟิร์ส
พี่มันไปแล้วผมจุกทาง
เฟิร์ส เองฟื้นฟูตัวเองได้ไหม
ฟื้นแล้ว
เฟิร์สอ่ะเดี๋ยวพี่รอไปให้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว รอมันก็ได้นะพี่นะ
เออไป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 อ่ะงั้นไปหางั้นไปหามาเดี๋ยวพี่รอให้
ผมลองหา
เฟิร์สใจเย็นก่อนเฟิร์สใจเย็นก่อนเฟิร์สเรามาก่อนเรามาก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนมันไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะมันไปเฝ้า med kit อ่ะเอ้ยมันไปเฝ้าเนี่ย อะไรอ่ะ กระดาษคำตอบแผ่นสุดท้ายอ่ะ
ผมว่า ผีมันอยู่อ่ะแถวนั้นมันมีเน็ตคิดไว้พี่เชื่อผมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษคำตอบ
เออ
ไอ้นี่ไงเจอแล้ว
ตามทฤษฎีเอาวะตรงไหนพี่
เฟิร์สเจอแล้วเฟิร์สเจอแล้ว เออนี่แหละไป
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เก็บแล้วเฟิร์ส
อยู่ตรงไหนวะน่ะ
เฟิร์สเจอกันทางออกเฟิร์ส เฟิร์สระวังไว้เฟิร์สระวังไว้ ไอ้เฟิร์ส ฟื้นตัวเองได้ไหม
เออ
เดี๋ยวมันไล่พี่ มันไล่พี่ เฟิร์สฟื้นตัวเองก่อนเร็วเร็วเร็วเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเร็วเร็วเฟิร์สมันโหด
กำลังฟื้นกำลังฟื้นพี่กำลังฟื้น
มันโหดเฟิร์สมันโหดมันเฟิร์สมันโหดมันโหด เร็วเร็วเร็ว
อ้าว
ไปทางออกไปทางออกเฟิร์สเร็ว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 
ทางออกอยู่ตรงไหนอ่ะ
เธอหน้าเฟิร์สเร็วเร็วดูตรงไหนก็ช่างแม่งเร็ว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 
อยู่พี่มา แล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ย
นี่นั่นเนี่ยตรงนั้นแหละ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  โอ้
โอ้สามสามนาท
โอ้โห เราใช้เวลาไปสามสิบสามนาที โอเคผมนะทุกคนนะ ก็ <laughs> สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ ใครชอบที่ผมจะลืมไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ผมด้วยผมนะทุกคนนะ ก็คำพูดคำจาได้ไม่ไม่สุภาพก็ขอกราบอภัยด้วยด้วยผมนะทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องเลยครับ
มาร์เกอร์สปอร์ตแล้วครับผม
โอเคฮะ ส่วนนี้คาลาไปก่อน สวัสดีครับ อือ